เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการประชุมมิตรภาพระหว่างพลเมืองครั้งที่ 43 หรือที่รู้จักกันว่าเป็นการประชุมรีมินี สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงส่งสารที่ลงนามโดยพระคาร์ดินัลปีเอโตร ปาโลลิน เลขาธิการแห่งรัฐวาติกัน ไปยังพระสังฆราชแห่งริมินี ในสารฉบับนี้สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญในการดูแลซึ่งกันและกัน รวมถึงการส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความรักแบบไม่มีเงื่อนไขในโลกยุคปัจจุบัน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสย้ำบ่อยครั้งว่าความล่มสลายของโลกทุกวันนี้มีพื้นฐานความคิดที่เชื่อว่าไม่มีโอกาสความเป็นไปได้ที่จะได้รับการไถ่บาป พระองค์ทรงเน้นว่ามนุษย์ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเอง แต่ด้วยมิตรภาพและความเป็นพี่น้องกัน การประชุมมิตรภาพระหว่างพลเมืองเกิดขึ้นในคริสต์ศักราช 1980 โดยมีเป้าหมายที่จะนำผู้คนที่มีความเชื่อและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมารวมกันในสถานที่แห่งมิตรภาพและสันติภาพ การประชุมริมินีประจำปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-25 สิงหาคม โดยจะเน้นที่ประเด็นหลักคือ ความหลงใหลของมนุษย์